โอ้โหนี่คือรังมดละนะมันขุดรูอยู่ใต้ดินเนี่ยมันขุดดินนูนออกมาแล้วเนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นรังของมัน โอ้โหนี่เห็นไหม ตัวแม่ ดำๆเพียบเลย นะ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นมดที่ มีพิษหรือเปล่า นะ ก็ใครที่เดินป่าเจอรังแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ เพราะถ้าเจอ รังมดตะนอยนะที่เป็นแบบนี้เหมือนกันเลย ก็ โอ้โห ต่อยไปนี่เจ็บมากๆเลยฮะตูดเขามีพิษฮะนะ ไม่ใช่กัดนะฮะเอาตูด มีเหล็กในฮะ นี่ แต่มดชนิดนี้น้าเล็ก ไม่แน่ใจนะว่า ต่อยเจ็บหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องค้นหาดูว่ามันคือมดอะไร เนี่ย รังของเขาเป็นแบบนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ